สวัสดีค่ะ รายการต่อไปเป็นการบันทึกรายการค้าในระบบขายหรือ Sale Order นะคะ ขายเป็นการขายสดสินค้านะคะสำหรับรายการวันที่ 4 มีรายละเอียดดังนี้นะคะ ขายสดโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นเงินสดแกลลอนละ 2,500 บาท จำนวน 1 แกลลอน ให้กับบริษัท BTR Service จำกัด โดยออกใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงิน เลขที่ SR 0001/00001 นะคะ เราจะกลับไปที่หน้าจอของโปรแกรมนะคะ สำหรับรายการค้าวันที่ 4 นะคะ ให้เราเข้าที่ระบบขายนะคะ และรับจองสินค้า กดปุ่ม Workflow นะคะ แล้วเราก็จะเลือกเอกสารที่จะบันทึกนะคะสำหรับรายการค้าของวันที่ 4 นะคะ เป็นการ Key Invoice ขายสดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกที่ Invoice สินค้านะคะ และเลือก 1.1 เป็นการขายสดนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีหน้าจอที่จะมีเป็นระบุชื่อสาขานะคะ ในที่นี้เราทำงานที่สำนักงานใหญ่นะคะ และเล่มของเอกสารค่ะ เล่มเอกสารเราจะใช้เล่ม 0001 นะคะ เป็นการขายสินค้าด้วยเงินสดค่ะ คลิกปุ่มโอเคนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วจะเป็นหน้าจอของการให้บันทึก Invoice นะคะสำหรับการขายนะคะ ให้เรากดปุ่ม F3 เพื่อเพิ่มนะคะ สำหรับ Invoice นี้จะเป็นเลขที่ SR 0001 ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงิน วงเล็บบิลเงินสดขายนะคะทำรายการอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ ในส่วนของช่องเลขที่และเลขที่อ้างอิง เราจะให้โปรแกรมรันให้อัตโนมัตินะคะ เราจะมาใส่ในส่วนของวันที่เอกสารนะคะ วันที่เอกสารก็คือวันที่ 04 นะคะ 015 วันที่ 040159 นะคะ กด Enter เลยค่ะ ในช่องของรหัสลูกค้าช่องนี้นะคะ ถ้าเราจำไม่ได้ให้เรากด Enter นะคะ จะเป็นช่องถัดไปคือชื่อย่อของลูกค้า ในกรณีนี้ของรายการค้าวันที่ 4 ชื่อของลูกค้าคือบริษัท VTR เราจะพิมพ์คำว่า T แล้วกด Enter นะคะ โปรแกรมก็จะไปที่รายชื่อของลูกค้านะคะ ก็คือบริษัท VTR กดเลือกนะคะ โปรแกรมจะแสดงยอดหนี้ของลูกค้าบริษัท VTR นะคะ ซึ่งยังไม่มียอดหนี้ให้เรากดปุ่มโอเคนะคะ เมื่อคลิกปุ่มโอเคแล้ว โปรแกรมจะถามว่าจะใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายงานภาษีด้วยหรือไม่ ให้เรากดปุ่ม Yes นะคะ ในช่องของชนิดแวตเราจะใช้เลข 1 นะคะ เพื่อเท่ากับ 7% นะคะ ตรงกับทางข้อมูลของบริษัทค่ะ ในส่วนของช่องหน่วยเงินเราจะลบออกนะคะ เพราะเราจะใช้หน่วยเงินแค่บาทค่ะ ลงมาที่รายการสินค้านะคะ แถบของรายการสินค้านะคะ ในช่องของคอลัมน์ T เราจะใส่ 1 นะคะ แล้วกด Enter นะคะ ในช่องของชื่อสินค้าสำหรับรายการวันที่ 4 มกราคม สินค้าคือโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ เราจะพิมพ์คำว่าโซแล้วกด Enter นะคะ จะมีชื่อสินค้าที่ขึ้นต้นด้วยโซนะคะ คือรายการเดียวนะคะ ให้เรากดเลือกค่ะ แล้ว Enter ไปที่คอลัมน์จำนวนนะคะ ตามโจทย์ ขายเป็นเงินสดโซเดียมไฮดรอกไซด์คือ 1 แกลลอนนะคะ เราจะใส่เลข 1 แล้วกด Enter นะคะ โปรแกรมจะแสดงการระบุหน่วยนับให้นะคะ ให้เรากดปุ่มโอเคค่ะ จะเห็นว่ามีราคาขายอยู่แล้ว ราคาขายนี้โปรแกรมจะดึงมาจากราคาขายมาตรฐานที่เคยบันทึกไว้ที่ฐานข้อมูลสินค้าของสินค้าโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ ในที่นี้ราคาที่จะขายในครั้งนี้คือแกลลอนละ 2,500 บาท ซึ่งตรงกับราคาขายมาตรฐานพอดี ดังนั้นเราไม่ต้องทำการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขนะคะสำหรับรายการ INVOICE ขายสดในการบันทึกรายการของวันที่ 4 มกราคมก็มีรายละเอียดตามนี้นะคะ เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้ว เราจะกดปุ่ม F10 เพื่อเซฟนะคะ โปรแกรมจะเชื่อมโยงไปยังระบบที่เกี่ยวข้อง โปรแกรมจะแจ้งว่าจะทำการลงบัญชีให้ที่ Voucher เลขที่ SC 59010001 ลงวันที่ 4 เดือน 1 ปี 59 นะคะ ในช่องแถบสีเทานะคะ รายละเอียดที่หัวข้อของ Voucher ใบนี้นะคะ จะเป็นเลขที่ SR 0001/0000001 นะคะ ลูกค้าคือบริษัท VTR Service นะคะ จะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะบันทึกบัญชีตามนี้นะคะ เดบิต เงินสด รหัสบัญชี 101101 จำนวนเงิน 2,675 บาท เครดิต ขายสดนะคะ รหัส 41101 จำนวนเงิน 2,500 บาท เครดิตภาษีขาย รหัสบัญชีนะคะ 201104 จำนวนเงิน 175 บาท เมื่อเราดูรายละเอียดแล้ว ให้กดปุ่ม F10 เพื่อบันทึกนะคะ อีกครั้ง โปรแกรมจะถามว่าเราต้องการพิมพ์ INVOICE ใบนี้หรือไม่ เราไม่ต้องการพิมพ์นะคะ ให้เรากด No ค่ะ โปรแกรมจะกลับมาที่หน้าจอในการบันทึกสินค้านะคะ แต่เราไม่ต้องการบันทึกแล้ว ให้เรากด Escape เพื่อออกนะคะ โปรแกรมจะถามว่ายกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่ ให้เรากดปุ่ม Yes นะคะ จะกลับมาที่รายการ INVOICE ขายสดนะคะ จะเห็นว่ามี INVOICE รายการค้าเลขที่ 0000001 นะคะ เลขที่อ้างอิง SR 0001/0000001 นะคะ ของวันที่ 4 เดือน 1 ปี 59 ชื่อลูกค้าคือบริษัท VTR Service จำกัดนะคะ ให้สังเกตช่องนี้อีกทีนะคะ แพทคือการระบุว่าลูกค้ารายนี้นะคะ ได้มีการจ่ายชำระเงินและได้รับใบเสร็จรับเงินแล้วค่ะ ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดจะตรงกับที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ในรายการค้าของวันที่ 4 สำหรับการบันทึกรายการ INVOICE ขายสดวันที่ 4 มกราคมก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ให้เรากด Escape ออกจากเมนูนะคะ และกด Cancel เพื่อออกจากเล่มเอกสารนะคะ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะคะสำหรับการบันทึก INVOICE ขายสดของรายการวันที่ 4 มกราคมค่ะ